นี้พี่อุ๋ยอยู่ที่ร้านราตรีข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ เพื่อนพี่อุ๋ยบอกว่าร้านเนี่ยเขาอร่อยมากเลยค่ะ ก็เป็นข้าวเกรียบปากหม้อที่ว่าเราเข้าไปกินตรงที่เขาทำเลยนะคะ อยากกินไส้อะไรก็ชี้ชี้ชี้แล้วก็กินสำเร็จตรงนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะพ่อกับเพื่อนๆพี่อุ๋ยไปแล้วจ้าไปกันค่ะ บรรยากาศในร้านคนคึกคักมากเลยนะคะ การที่จะเข้าไปนั่งกินเนี่ยต้องจองคิวนะคะเนี่ยค่ะพ่อยืนรออยู่แล้วจ้าอร่อยแค่ไหนยังต้องมานั่งรอเนี่ยนะทุกคนว่าอร่อยแค่ไหนล่ะโอเคค่ะได้คิวเราแล้วค่ะ พอมาถึงนะคะเขาก็เรียกให้เรามานั่งโต๊ะของเรานะคะ การนี้แล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะทำสดๆให้เรากินตรงนี้เลยค่ะ ก็ให้เราเลือกไส้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะพ่อสั่งอะไรดี เบื้องต้นนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าไส้ไหนก็ชี้เอาค่ะง่ายสุดค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วิธีทำเขาก็จะเอาแป้งใส่ตรงหม้อเนี่ยค่ะ ง่ายๆเหมือนทั่วไปค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็ใส่ไส้ที่เขาเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะดูเขาทำฝีมือมากเลย แต่ทีเนี้ยคนที่มากินที่เนี่ย ต้องติดใจในรสชาติมากเลย ถ้างั้นเขาไม่มานั่งกินกันที่นี่หรอกค่ะ อร่อยไม่อร่อยเราไปชิมกันเลยจ้า มาถึงนะคะ เพื่อนบิวก็จะทาน้ำมันก่อนค่ะ ทาน้ำมันเพื่ออะไรคะพี่ชัย <laughs> อ๋อ
ให้กันไอ้ที่มันลื่นไง
ทาน้ำมันเพื่อ
ให้ใบตองลื่น
ให้ใบตองลื่น
ใช่
ฮะ
เรากินไม่ได้สะดวก
อ๋อ เวลาที่เรากินก็จะได้สะดวกนะคะ ก็จะทาน้ำมันอย่างนี้ก่อนนะคะ เลยจ้า แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ พอเราสั่งใช่ไหมคะเขาก็จะมาวางตรงนี้เลยค่ะโอ้อัซินอัซินโอ้ยหิวแล้วเนี่ย <laughs> สั่งอะไรดีทุกคนไส้ไหนดีคะใครสั่งก่อนได้ก่อน <laughs> ขอเป็นผักดีกว่านะคะทุกคน เอา1 2 3 4 5ยกเว้นสาคูเนาะ เอาทุกไส้ยกเว้นสาคูค่ะ พี่วิสั่งไปแล้วนะคะ เอาทุกไส้ยกเว้นสาคู <laughs> กินผักค่ะ
อันไหนคือสาคู
มุมโน้นคือสาคู
หน่อไม้เนี่ย
ฮะ ไม่รู้เขาบอกว่าสาคู
อันนู้นหน่อไม้
เราขอกินผักมาแล้ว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 
พี่รอบสองหนูเอาผักอย่างเดียวเลยห้าตัว
เสียงดังไปไหม มาแล้วทุกคน ทีนี้กินกับอะไร
เขาบอกพี่เพิ่งได้พี่เพิ่งได้หนูจะรอบสองละ
ชิ้นที่สอง กินกับอะไรล่ะอ้าวเพื่อนพี่อุ๋ยรอบสองแล้วค่ะทุกคน <laughs> ฉันยังไม่ได้สักชิ้นเลยเนี่ย <laughs> นะคะเนี่ยของเขาหมดเป็นรอบนึงแล้วนะคะ
ครบอย่างพี่อะ
ของเราเพิ่งมาค่ะ กินกับอะไรคะ กินกับอะไรอ่ะทุกคนอ่ะลองตรงนี้ก่อนเนาะ
อันนี้เค็มนะโอ้ย
ค่ะเค็มใช่ไหมพี่
เอาใจหวานพี่
ลองอันนี้ดูก่อนเนาะ จะกินให้อร่อยต้องกินกับผัก
อันนี้ผัก5 ตัวเลยพี่ของเรา
จะกินให้อร่อยก็กินกับผักนะคะเพื่อนๆ มาแล้วผักเขาก็จะแจกมาเป็นชุดแบบนี้ละค่ะ แล้วเราก็มานั่งกิน มาจ้ามาลองคำแรกกันดูค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนอร่อยในตำนานไหม เดี๋ยวนะขอคิดหนึ่งวิหนึ่งวิอร่อยนะพยักหน้าแล้วแต่เอ๊ะแป้งเขาอะทุกคนมันนุ่มละลายในปากเลยอะค่ะแล้วก็รสชาติของไส้เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาแต่ละไส้เลยค่ะที่เป็นผักอะก็จะมีความเป็นผักอะค่ะออกมาบางรสก็จะเค็มๆนิดๆนะคะตัดกับแป้งที่จืดๆอะค่ะพอกินแล้วเข้ากันมากเลยค่ะแล้วก็ราดด้วยซอสกระเทียมเจียวกินคู่กับผักแบบนี้ค่ะอร่อยค่ะทุกคน เพื่อนๆรอบสองกันแล้วค่ะ
สั่งน้ำได้นะ
คุณค่ะรอบสองกันหมดแล้วค่ะพ่อรอบที่เท่าไหร่
สองสอง
รอบสองกันหมดแล้วค่ะ อร่อยรสชาติ อยู่บอกได้คำเดียว แป้งเขาไม่เหมือนใครเนาะ
อืมนุ่ม
คือแป้งละลายในปากรอบนี้ขอหน่อไม้เต้าหู้ผักกาดดองค่ะ หน่อไม้เต้าหู้ผักกาดดองแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
กินไหม
มะละกอค่ะ รู้สึกว่า อร่อยทุกไส้แต่ว่าชอบไส้นี้มากกว่า กระเทียมนะคะ
ตัวที่ถูกโดน
ค่ะ แล้วก็ จิ้มนี้อาจจะออกหวานๆหรอ แค่นี้พอแล้วก็ แซ่บ ของพี่เริ่มรอบสามแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอฟังเขาก่อนพี่
ของเพื่อนพี่อุ๋ยค่ะรอบที่เท่าไหร่คะ
สี่แล้วค่ะ
สี่ค่ะรอบอันนี้รอบที่เท่าไหร่คะ
รอบที่สาม
รอบที่สามนะคะรอบที่เท่าไหร่คะท่าน
รอบเท่ากัน
สี่นะคะโอ้4-3ค่ะรอบนี้
หมดแรง
ดูสิว่าใครจะแพ้ คนกินจะแพ้หรือคนทำยอมแพ้ก่อนคนทำก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ
นี่เอา
ทำมาเรื่อยๆนะคะทำมาติดต่อกันเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ยอมแพ้ทั้งคนกินและคนทำละค่ะสรุปว่าอร่อยไม่อร่อยก็ดูสิคะสั่งกลับอีกหนึ่งกล่องค่ะเพื่อนๆ